สวัสดีวันวาเลนไทน์กันนะคะทุกคน และวันนี้เนี่ยจะเป็นวันแห่งความรักแล้วยังเป็นวันครบรอบ 8 ปีของบ้าน พรีม Forever นะคะ ก็คือเป็นวันที่พิเศษมากๆเลย ก็พรีม ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรก แล้วก็รวมถึงคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ที่ทำให้บ้านหลังนี้ได้เติบโตขึ้นมาเป็นบ้านที่หลังใหญ่ขึ้น ก็หวังว่าทุกคนจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ พูดเลยว่าทุกคนคือกำลังใจอันดับหนึ่งของพรีมมาโดยตลอด แล้วก็จะเป็นกำลังใจอันดับหนึ่งของพรีมตลอดไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีละครซ่อนกลิ่น on air ปลายเดือนกุมภานี้ด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะตื่นเต้นนะคะ แล้วก็สัญญาว่าปีนี้เนี่ยพรีมก็จะมีผลงานออกมาให้ทุกคนได้ชื่นชมกันนะคะ ยังไงก็รักทุกคนมากๆๆๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับ support ขอบคุณสำหรับคำกำลังใจสำหรับทุกคนนะคะ รักทุกคนมากมากมายค่ะ ทุกคนเป็นวาเลนไทน์ของพรีมนะคะ